ทำอะไรกินเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ มื้อนี้มาบ้านพรานนนท์เด้อพี่น้องเด้อผัดเผ็ดปลาไหล พอพรานนท์โทรไปบอกว่ามากินผัดเผ็ดปลาไหลเด้อครับเด้อ ผมได้มื้อนั้นนะครับนี่ผมกิน ไปใส่เบ็ดหมู่บ้านมาก่อน
1 กิโล
1 กิโลนะครับนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน FC ทุกท่านมื้อนี้กลับมากินขั่วปลาไหลต้มปลาค่อใส่บักกอกนำกันเด้อครับ
พรานนท์พี่น้องมากินข้าวบ้านพรานนท์เด้อ นี่เด้อกับข้าวมื้อนี้ครับเพิ่นโทรไปเอาต้มหยังนี่
นะนี่
ต้มปลาค่อ ต้มปลาค่อใหญ่บ่ นี่ให้ไล่เฮาอยู่นี่เด้อผัดเผ็ดปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ พอพรานนท์เพิ่นโทรเพิ่นเอิ้นมากินครับ นี่สิไปกุ๊กเก่ากุ๊กเข้านี่แหละครับกุ๊กนี่แหละครับ มามาพี่น้องมาบัดนี้มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักครับ มาพบมาพ้อคือเก่าแล้วครับกินข้าวแลงพี่น้องมามื้อนี้ พรานนท์ เอิ้นมากินขั่วปลาไหลพี่น้องหรือผัดเผ็ดปลาไหล เยอะครับมื้อนี้เฮ็ดหลายนะครับโลนึง พอพรานนท์เพิ่นเฮ็ดครับฝีมือกุ๊ก กุ๊กสุพรรณ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันนุ่นเห็นบ่นุ่นยังไม่อีก นี่ตรงนี้แค่นี้มาพี่น้องมายับเข้ามาเด้อ กับข้าวฮ้อนจะแซ่บจะแซ่บพี่น้องเด้อ มื้อนั้นกินบ่สะใจพี่น้องไปกินอยู่ทุ่งนามื้อนั้นนะหม้อน้อยโพดครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาตู้กินงานเพิ่นพี่น้อง มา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  ลุย
ช่อง YouTube รายการนี้แดกอย่างเดียว
แดกอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ
แดกลงไปคำใหญ่ๆเยอะแยะ
แซ่บเลยนี่ สูตรสุพรรณเด้อเนาะ
กินคำใหญ่ๆเยอะ
ให้พี่น้องมาหมดคำ
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้มปลาใส่บักกอกนะครับ ท่านนั่นไปใส่เบ็ดได้หลาย
พริกไทยอ่อนกระชายไล่ลมเอา
เห็นว่าพ่อนี่น่ะไม่เห็นเหรอ
ไม่เป็นไร
โอ้ เสียบ
ทำเลย กินคำใหญ่ กินให้หมด
เอาคักๆเลย
ซดเอาเลย บ้านนี้
อิ่มเลยบ่พ่อ
กินตัวจานเดียวนั่นแหละ
บ้านนี้มาไม่ต้องคิดว่าจะโดนด่า บอกไว้เลย
เหลืออีก
มาตรฐาน กินให้หมด
ยังอีกตัวหนึงพี่น้องนะเป็นเฮ็ดหลาย ปลาไหลโลนึงเลยบอก
โลนึงเลยอ่ะ
กินกระเทียมกับน้ำ
แก้มือเมื่อวันก่อน
นี่ปลากันนี่เนาะเขากันเนาะ
แซ่บ
แก้มือเมื่อวันก่อนหม้อก่อนหม้อมันเล็ก วันนี้แล่น ลงกระทะเลย
ไม่ได้เกี่ยวเขา
วันพฤหัส
มื้อวันพฤหัสเกี่ยวเขาได้พี่น้องเด้อ พานนนท์จะเกี่ยวของวันพฤหัสพี่น้อง
กินให้หมดมันมีคนกินเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาดอกพี่น้องพากันไป นั่น
ฉีดวัคซีน มื้อนี้ผมก็ไปด้วยกันนะครับพานนท์ครับฉีดยา พักกันมานำจะบาทนะครับพี่น้อง มักพักกันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังก่อนกูมัน
กะหล่ำบ่
บ่ที่ผมกินนี่นะ
ตัวนั้นตอง
แซ่บดีว่ะ
เป็น คำใหญ่ๆ แซ่บๆโอ้สงสัยจะอร่อยเนาะ เจ้าของ
ครับ
YouTube เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยครับ อันมักจิ้มนี่ก็กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใช่ก็กดแชร์นำกันเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะช่องผมเนี่ยแหละมีพานนท์ครับ
ครับ
หัวหน้าเพิ่นเนี่ยครับพ่อเพิ่นเนี่ยนะครับเพิ่นที่ บุกเบิกนำกัน มีซ้ำนี่แหละครับกับพันงอนเด้อพี่น้องเด้อพันงอนมาจากงานแล้ว เดี๋ยวจะไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นกักตัวอยู่ครับพี่น้อง
เอาเจียวบ่
พอแล้วสู้ซ่าแล้ว
เมื่อจำเจียวแล้วเป็น
เราปรุงลงพริกไทยอ่อนกับใบกะเพราเราใส่แล้วคนจบเลย มันจะได้กรึบกรับใช่ไหม
แม่น
มันจะได้รสชาติ ตักลงไปกินให้มันอิ่มให้หมดกินอิ่มๆให้มันให้ยาก แดกอย่างเดียว
บ่เคยกินบ่ฝีมือผมบ่ถึงนะ แต่มันกินผู้เดียวนะมันบ่แซ่บมันแซ่บอยู่แต่ว่ามันแซ่บระดับ คนเดียวมันก็คือว่าน่ะ
อิ่มไว้เนาะ
กินเขาต้องกินกับหมู่กับพวกเลยพี่น้องกิน เอาหลายคนยังแซ่บ
แบบบ้านๆเลยผัดเผ็ดปลาไหล
ผักมันอยู่ก็แซ่บเลยลองกินเบิ่ง
ถือว่าเป็นอาหารที่ว่าหายากชนิดหนึ่งเนาะ
ถือแล้วครับปลาไหลบ้านผมรู้ละร้อย
ได้บอกยูทูบกับพัดปานแล้ว
ตักลงมาอีกนะ เอาให้มันสุดๆกินนะ
ตักอีกคนพี่น้อง
แดกอย่างเดียว แดกลงไป
บ้านหลังนี้เพิ่นบ่กินปลาไหลพี่น้องกินแต่พ่อกับลูกสองคน ลูกเมียเพิ่นก็บ่กิน
ถ้าไม่เผ็ดก็ลูกโดดนะฟาดลงไป
พี่น้อง หอมอย่างดี
มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ กินข้าวแลงนำกัน นี่ข้าวเหนียวอ่อนบ่นุ่น
ผม
กินข้าวเจ้าบ่
ยามแลงผมมากินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้ามันก็สบายท้องดี
แต่ยามเช้ามักข้าวเหนียว
กินลงไป
นี่เด้อพี่น้อง ลูกโดด ผักม่วนใส่พร้อม
ผิดบ่เนี่ยพ่อบ่ ว่ามันผิดเลย
พอดี พริกแกงสามห่อเลย ตักลงไปข้าว
เอาเขาอีกจักรอบกันพี่น้อง
จักไปฉีดยายังพี่น้อง ยาบำรุงคือกับแม่นนะวะยาบำรุง เขาขึ้นมาจากฉีดยากินเขาแซ่บแบบพี่น้อง เดี๋ยวจะไปฉีดยามา3 รอบไปกินเขา รอบนึงไปใส่อยู่วัด จะเที่ยง
เห็นอยู่เปิดเบิ่งอยู่
ตำนุ่งแซ่บวัดเอาเว้น
ผู้ใดเป็นแม่ครัวเนี่ย
นี่ก่อยละ
เมนูนี้เป็นไงเด็ดไหม
แซ่บเด็ด
จ้ำลงไปคำไม่ใหญ่ ปลาไหลตากินลงไปกินให้มันหมด จะแซ่บมันต้องหมดกิโล
มือไปใส่อีกป่ะเนี่ย
ไปเอ
ไปบอกไปต้อง
มือก็จะไปอีกกัน
คราวนี้ต้องแก้มือใหม่หม้อเล็กๆน้อยๆอย่า
ขโมยใหญ่ห้องเดี๋ยวไปเลย หมด เก้า
แซ่บดี แซ่บดีพี่น้อง
คนลูกบัวคำเดียวเก็ดเลยพี่น้อง
กินลงไป กินปลาไหลไม่ได้ เอาให้ กินคักๆบ้าง
เว้ยซิมตุ่มปากเลย
ไปซดน้ำต้มปลา
แต่ประกอบ
กินคักๆบ้าง
ปลากับตัวพอดีแหละพี่น้อง ว่าต้มอยู่แล้ว
ต้มปลาคอใส่ประกอบมันเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่พี่น้อง
แบบบ้านๆเลยแหละครับ
บวกเข้าไปเข้ากันกึบ
ต้มแซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆบัดนี้ เป็นไงทางนี้ก็พอแซ่บหรอวะ
ส่วนผสมมันก็ต้องมาริฮาน่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หนังเปล่าไว้เหรอพี่น้อง ปวดฟันอยู่
ปวดเจ้า
ปวดฟันอยู่
อัดเข้าไปให้หมดมันเหลือเช้าวันนั้นกินให้หมดเลย สองจานอิ่มแล้ว อัดลงเข้าไปเลย
กินกระเทียมเข้าไปหอมดีเลยกลับกัน
กินเข้าไปกินแซ่บ
ยิ้มกันนะเนาะ
ๆ
เอาหมดกันละ อิ่มเนาะ
อะไรไหมพี่น้อง เขาเกือบเบิดติบพี่น้องเอ้ย
กินให้มันอิ่ม
เกือบเบิด
เจ้ากินนั่นซอยจุเนาะโอ้ยอยากตัวอะไรกินน้ำลายเอาแต่ซอยจุ
เอาสองคำกับพ่อเนาะพี่น้องสามคำมันจะเกินพิกัดปวด เอาซ้ำนี่แหละ
อยู่ได้แล้วพี่น้อง
อยู่เลยพี่น้องอิ่ม กินแค่อิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ทำกับคนกินไปแต่เสียอีก
ว่าจะไปเบิ่นข้าวต้มอยุด หมูเต่านี่กัน
แซ่บที่ข้าวต้มพี่น้อง
เอาละ
ไปเบิ่นจักหา
นั่นแซ่บๆไปละ
ทำเขาแต่เสีย
สามหม้อเนาะนั่นติเขาเจ้าต้มไป
ข้าวต้มลงข้าง
ออกพรุ่งนี้ไปโคกของคนใช่ไหม เอาชุดต้มให้ครึ่งโล พอมันกินไม่หมดเราแค่ครึ่งโลพอ จากบาท
ไม่รู้
เราซื้อมาแล้วมาเอาตังค์นะ
ครับ
เอาแค่ครึ่งโลพอ ชุดต้ม
มีอะไรบ้าง
ฮะก็แล้วแต่ละชุดต้มอ่ะ
ขวด
ว่าแต่ว่าให้มีดีมีอะไรขมๆมาพร้อม ใช่ขอขมๆเข้ามาด้วย
ชุดต้มก็สิบ่แม่นแบบสีเขียวๆอันว่าอันหนึงอิหยังก่อน
พรุ่งนี้เลยไปโคกของคน
เรื่องแบบ
ปลาขี้ริ้วติ
เอาชุดต้มแล้วครึ่งโล
คืออิหยังนั่นน่ะ
อิ่มเพิ่นพี่น้อง
โทรหาอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เอากับข้าวจ้อยเสียง
แล้วเป็นตะคริวดี
เอาสิได้ไล่
อิ่มแล้วพอ อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มเด้อ มากินข้าวบ้านพรานนนท์ครับมื้อนี้พรานนนท์กับพอเพิ่นโทรศัพท์ไปเอิ้นมากินขั่วปลาไหลปลาเผ็ดปลาไหลมาไหนพี่น้องแซ่บ แซ่บคือเก่านะครับสายแดก <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำมาเริ่มหนาวลมวีวีเลยเด้อพี่น้องเด้อเขาก็สิได้เกี่ยวแล้วพรานนนท์ก็สิเกี่ยววันใดก่อน
เดี๋ยววันพฤหัสครับ
วันพฤหัสพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อผมจะพาไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมเด้อหน้าเพิ่นงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อวันพฤหัส สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้องห้อยลืมบอกนั่นน่ะอันถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตามช่องนี้ให้เด้อพี่น้องครับช่องแดกอย่างเดียวครับพี่น้อง
ครับครับ โอเคครับครับแม่นแม่นครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับไป
ลาแล้วเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาดิ